ลีน่าจังโมโหด่าแหลก ชาตินี้ไม่ขอร่วมงานกับ 3 คนนี้อีก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมาก ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวของลีน่าจังหรือลีนาจังจันยาที่ออกมาประกาศไม่ขอร่วมงานกับ 3 คนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นอีกแล้วสำหรับลีน่าจังหรือลีนาจังจันยาล่าสุดออกมาไลฟ์สด ฟิลขาดด่าแหลกตักนุ้ยบอลกันซีน ลั่นชาตินี้ไม่ขอร่วมงานอีก หลังจากเจ้าตัวไปร่วมงานผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์ของพี่หนูแหม่มสุริวิภา กุลตังวัฒนาที่จัดขึ้นเทอร์มินอล 21 รวบรวมร้านค้ากว่า 80 ล้าน มากถึง 1,500 อาหาร ล่าสุดหลังจากจบงานคุณแม่ลีน่าจัง ก็ไลฟ์สดต่อว่าบอลเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม ตั๊กสิริพรที่อิจฉาริษยา กลัวคนอื่นจะแย่งซีน เจ๊หนูแหม่มต้องมีคำตอบไม่ใช่จะทำเป็นนิ่งเงียบลีน่าจังบอกว่าเอาไปเหมือนไร้ค่า เหมือนโดนกันซีน ไปถึงแม่ลีน่าจังต้องเล่นใหญ่ ถ้าแม่เล่นใหญ่เดี๋ยวลูกค้ามาต่อคิวซื้อ อิจฉาเหรอถ้าทำแบบนี้ไม่รู้จะเชิญไปทำไม ต่อไปหลังจากนี้ถ้ามี3คนนี้ไปร่วมงาน ไม่ต้องเชิญเพราะชาตินี้ไม่ขอร่วมงานด้วยอีกเด็ดขาด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ